ล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลต่อการพัฒนาประเทศไทย ในระยะ ทุกขั้นตอนเพื่อขับเคลื่อนให้บังเกิดการเสริมสร้างภูมิความรู้และศักยภาพทั้งด้านการผลิตการแปรรูปและที่ให้เกษตรกรและประชาชน ในชุม
กรทุกท่านนะครับท่าน ผู้แทนมทบ 24 ใช่ไหมครับที่นั่งอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีกลุ่มสหกรณ์ รวมทั้งอยู่ในที่นี้ ก็มาพบปะกับทุกท่านนะครับอาจจะเจอกันบ้างแล้วนะฮะออกไปหลายต่างแต่บางท่านหลายๆท่านก็คงถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดี นะครับ เกี่ยวข้อมูล ทราบคอยดูแล แล้วก็ทำบัญชีตะกรกลุ่มสหกรณ์ นะครับ เขียน ก็พยายามส่งมาลองทำดู นะครับทุกท่านเนี่ยนะครับช่วยกันผมเชื่อว่าถ้าทำได้เนี่ย จะเห็นว่ารายจ่ายบางอย่างเนี่ย จริงรายได้มันเท่าเดิมนั่นแหละได้ใช้ในพื้นที่นะฮะก็ดี เขาบอกว่า นอนอุ่น ทุนมี แล้วก็หนี้หมด ขยายความนะ สำหรับบริโภค ในครัวเรือนต่างๆต้องให้มีความสุข นะครับนอนอุ่นคือนอนหลับด้วยความสบายใจ ทุน สำหรับ การใช้ชีวิตความมั่นคงของตัวเราเอง คือบอกว่าไม่ใช่การประกอบอาชีพก็เป็นข้อหลักหนี้หมดนี่คือเป็นหนี้หมดทุกคนหรือเปล่า ไป นะครับก็คือใช้เนี่ยเราก็จะรู้รายรับรายจ่ายก็จะต้อง ลดลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งก็ ลองเอามาใช้ดูทำหน้าที่ นะ